สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะในทางช่อง YouTube เป็นคลิปที่สามของวันนี้เนาะค่ะ ปิดท้ายด้วยลาวสามัคคีทุกวันพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าฮานอยลาวสตาร์ โอ้ฮันเอลาวสตาร์ฮานอยลงให้แล้วเนาะแล้วก็ต่อด้วย ลาวสามัคคีคลิปสุดท้าย จะมีทุกวันสามคลิป สายขยัน หันมาทางนี้ใครไปน้ำเซียนหนุ่มบ่เมื่อคืนนี้ของเซียนหนุ่มเข้าไป หกหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็รับนางฟ้าสามแปด แปดสามเข้าตัวเน้นตัวจัว ของเซียนหนุ่มเข้ารอบที่สองนะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี หกหนึ่งหนึ่งหกเข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปรอบสุดท้าย ลาว วี ไอ พี รอบสุดท้ายแปดสามสามแปดเข้าตัวกลับอ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อตามติดตามยาวเลยมือนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะชอบจัดขัดผ่านด้วยค่ะเด้อ เพราะว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ หมู่บ้านนี้บ่ผ่านหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้น ฮานอยก็บ่ไปลาวก็บ่ย่าง แล้วว่าลาวสามัคคีนี่ก็ไปแค่สองท่านนึงเด้นี่ อ่ะมื้อนี้จับตามองของลับนางฟ้าว่าจะเป็นงวดที่สองต่อไหม เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มวันนี้ สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองหกสองเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดเบิ้ลจะเป็น สองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่หกสองสี่เจ็ด สอง เจ็ดสี่ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่สี่หกสี่เจ็ดสามตัวเน้นสองหาง สองสี่หกสองเจ็ดสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าแล้วไปต่อ เป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มไปรอบ ฮะเออลาวลาว ลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะรอบที่สองมือนี้มือใหม่ไปใหม่ของเซียนหนุ่มเคยเข้าสิบงวดติดมาแล้วนะพ่อแม่พี่น้องมือนี้ตามใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มจัดไป เซียนหนุ่มให้มารูด สี่เอ่อรูดลาวสามัคคี แปดกับเจ็ดสองตัวสี่หาง แปดสี่แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า เบิ้ลก็จะเป็น แปดแปดเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว แปดเจ็ด สี่แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ เอ่อนับเงินคนสวยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะของนับเงินกระบอผ่านเด้พ่อแม่พี่น้องไปแต่แปดมาหมดทุกรอบเอาโลดแปด สามรอบ สามรอบมาหมดทุกรอบ หามารอบเดียวรอบ สุดท้ายเนาะ แต่ไก่มาให้เห็น มื้อนี้ไปไม่ตามต่อ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มาต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับกันเด้อค่ะเด้อ ศูนย์กับสามสองตัวสี่หาง ศูนย์ห้าศูนย์หก สามห้าสามหก เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ เอาเบิ้ลพะนะไปเว้าเรียงเบิ้ลเพิ่นเซยเพิ่นบ่มีก็ได้สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์ห้าศูนย์หกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ นับเงินคนสวยเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อกะบ่ไปพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัย ไม่ไปไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด ลาวสามัคคี สามลาวสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่เก้าสี่ศูนย์หกเก้าหก ศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสามหาง สี่หกเก้าสี่หกศูนย์สี่สี่หก สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เน้นไปที่หกรูดที่หกเน้นไปที่หกเก้าหกศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสี่หกเก้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ซองสุวรรณซองสุวรรณกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มารูด ลาวสามัคคีสามลาวสามกับสี่สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสามหางสามสี่เจ็ดสามสี่แปด สามสามสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามเจ็ดสี่เจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามสี่เจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุญขอบคุณซ่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆบัดห้าน้อยเพิ่นแตกสามตัวพุ่นเด้ซ่องสุวรรณ ลาวสามัคคีบ่พากันไปเลยประท้วงหยังบุ อ่ะไปต่อพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ ของเซียนเซียนเด้อหมู่บ้านนี่รุดกันคักแน่ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ล็อกกิ๊กพารวยก็หลุดวันนี้ขอโทษขออภัยไปใหม่ตามต่อ ล็อกกิ๊กพารวย ให้มารูดลาวสามัคคี ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวสี่หาง ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวศูนย์หนึ่งเก้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มา กับบ่ผ่านมือนี้มือใหม่ไปใหม่ตามต่อพ่อแม่พี่น้องเลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคีบ่เคยเป็นจังซี่จักเที่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะตั้งแต่เฮ็ดลาวสามัคคีมา เดินดีมาตลอดเมื่อวานนี่ เกิดหยังขึ้นจังบ่ไปเอาแท้ว่าปานลาวพัฒนาเนาะอ่ะ ไปใหม่มื้อนี้ เลขมีที่มาให้มารูดเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดเก้าเอ้ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เด้อค่ะเด้อสองตัวเน้นโอ้สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวอ้าวเว้าไปไหนยังหลงหน้าหลงหลังอยู่ เห็นอยู่ค่ะค่ะการพูดถือพี่น้องเอ้ยค่ะขอโทษขออภัย เจ็ดเก้าศูนย์ สามตัวเด้อค่ะเด้อเน้นเม็ดเดียวอ่ะแคปหน้าจอคันผู้ใดสิตามของเลขมีที่มามุนอุ้ยปุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แฮงช่วงนี้มาแฮงเป็นหลายคักบ่บาดนี้มาดามคำนวณเจ้าสั่งเป็นแต่เจ้าเจ้าเป็นจังใดเจ้าสติสตังยังบ่ทันมาบ่ สติก็บ่มาสตังก็บ่มี <laughs> โอ้ยคุณดารามาดามโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวสติมาสตังบ่มีก็ได้ต้องเรียกเอาสติมาเป็นจังใดคือมีอันบ่แม่นมีประวัติเดินดีอยู่บ่คือมาแคปไว้คุณเด้พ่อแม่พี่น้องเข้าคักเข้าแน่เด้สองรอบสามรอบคุณเด้เพิ่น บัดนี้บ่ไปจักรอบเลยเฮ็ดคักแค่นี้โอ้ยขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยตำกล้อง อ่ะมื้อนี้ไปไหมผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นคันอยากไปกับดารามาดามตามต่อพ่อแม่พี่น้อง มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีเก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง เก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าศูนย์เจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดาม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขเด่นประจำวันบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดามเอ้ยเข้าคักๆแล้วก็หยุดเนาะเจ้า เข้าสอง รอบสามรอบยังมาหยุดให้เพิ่นอยู่เนาะอ่ะใครจะตามเลขเด่นบัดนี้เลขเด่นก็ถือว่าเดินอยู่พ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นก็ถือว่าเดินดีอยู่ไผสิไปกับเลขเด่นตามตัวตามติด ไปแต่จับผู้บ่เข้าเนาะ เลขเด่น ลาวสามัคคีแปดเซียนดังให้มาเด่นสุดๆศูนย์เม็ดเดียวตัวรองมีสองกับสี่สามตัว สามเออสองตัวสามหางจับคู่ก็จะได้ศูนย์สองศูนย์สี่แล้วก็สองสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่น ของแปดเซียนดังคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีไส้เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ